สวัสดีครับ ผม Dusit ครับ วันนี้พอดีเห็นลายเสื้อที่ส่งมาใน message น่าสนใจผมก็มาออกแบบ ก็เลยจะมาทำอะไรบางอย่าง เทคนิคบางอย่างให้ดูในการเจาะพื้นตัวหนังสือตัวนี้ คือข้างหลังเนี่ยที่เห็นเนี่ยผมจะเจาะตัวหนังสือตัวเนี้ยให้มันทะลุ background นี้ไป โดยที่เอาตัวหนังสือส่วนเนี้ยสองส่วนเนี้ยให้เป็นสีของเสื้อ เริ่มแรกเนี่ยผมก็จะทำตัวนี้ให้มันเป็นเวกเตอร์ก่อน อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ ตัวหนังสือตัวนี้ก็ยังเป็นไอ้นั่นอยู่ ยังเป็นเทคอยู่ ผมก็ create outline ให้มันเป็นเวกเตอร์ ตอนนี้มันก็เป็นเวกเตอร์แล้ว นี่ก็เป็นผมทำไว้ก่อนแล้ว เป็นเวกเตอร์แล้ว ผมก็จะเจาะไอ้ตัวแถบสีเนี้ยให้มันทะลุ อันนี้ผมทำพื้นหลังสีเทา ผมก็จะเลือกนี่ก่อน เลือกส่วนที่จะให้มันเจาะ ก็เลือกตัวหนังสือ ตอนนี้ก็เลือกทุกอันแล้ว ผมก็จะมาเลือกเครื่องมือตัวนี้ ผมก็จะให้มันตัดออกเป็นส่วนๆ แล้วมันเลือกลบเอา มันมีเครื่องมืออื่นนะ แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ดั่งใจ ผมก็ใช้วิธีตรงนี้ดีกว่า ไอ้ตรงไหนที่ทับซ้อนกันให้มันตัดทิ้ง แล้วก็ผมก็มาลบเอาทีละส่วน ตอนนี้มันก็ตัด ถ้าดูแล้วเนี่ย มันก็ตัดทิ้งแล้ว ผมก็จะ ungroup มันออก แล้วก็จะมาไล่ลบ ก็มาไล่ลบประมาณนี้ กันพลาดผมก็จะซูมเข้าไปหน่อย ก็จะไล่ลบ ตรงนี้ก็เอาสีเสื้อไปเลย ไม่เอาตัวหนังสือ ตรงนี้ก็เอาสีเสื้อไป ให้มันแสดงสีเสื้อออกมา ผมจะลบส่วนที่เป็นตัวหนังสือให้มันเจาะขาว เขาเรียกเจาะขาวถ้าเป็นสิ่งพิมพ์เนี่ย เขาเรียกเจาะพื้น เจาะให้โชว์พื้น โชว์ background ก็ไล่ลบประมาณนี้ ตัวหนังสือข้างล่างก็เหมือนกัน โอเค วิดีโอนี้ก็สั้นๆ แค่นี้เป็นเทคนิคที่จะเจาะพื้น โอเคครับ สวัสดีครับ